สวัสดีครับพี่น้องครับ พรุ่งนี้เป็นวันหยุด 2-3 วัน เราอาจจะเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรี เพราะตอนนี้ น้องชายได้ส่งวิดีโอที่ไปหาหน่อไม้หาของป่า หาบุกต้นใหญ่ๆมาให้ เราคิดว่าจะเดินทางไป เมืองจันทบุรี เพราะว่า ปทุมธานีเรามันไม่มีภูเขาไม่มีป่า ไปหาหน่อไม้หรือหา ของป่ามากิน เดี๋ยวลองไปดูวิดีโอที่เขาหากันดูก่อนว่า เราจะไปหรือไม่ไป เดี๋ยวไปดูกันเลยครับพี่น้องครับ
หายาก
นี่ไปกันเลยครับ
หาลำบาก
นิยม ชมทุ่งไปดูเขาตัดหน่อไม้นี่
นี่หน่อไม้
ตามธรรมชาตินี่
โอ้มีแต่เสียน
ตามลำห้วย
อีมือ เกิดความสมาครับ
แบบบ้านๆเลยครับนี่
จ้ว
ถ้าเราได้ไปคงน่าจะสนุกดีนี่ต้นบุกใหญ่ๆนี่เขาถ่ายส่งให้ดู
บุกไงครับพี่น้อง เด็กเกียงไปวัดหมดแล้ว
เกิดเองตามธรรมชาตินะครับนี่ เขาบอกว่าแกงหม้อใหญ่ๆไปกินทั้งวัดเลยครับนี่
สองต้นนี่ เกียงฮอดกินฮอดบัด นี่เลย
หาเห็ดด้วยเห็ดกำลังออกเลยตอนนี้พี่น้องครับ
ต้นนี้นะ เอา มันบัดเลยฮะ เอาไปเบิดยอดมัน
อ้าวตัดไปเลย
งามดีป่ะ
โอ้ต้นใหญ่จริงๆเลยนี่แบกมาเลยโอ้ย โอ้โหลายอย่างกับงู
ไล่เป็นกับแก่
ไม่
บุกใหญ่ครับบุกใหญ่
ต้นใหญ่มากๆแบกถึงขั้นแบกเลยเอาไป โอ้สุดยอดจริง
บุกใหญ่ครับ
ๆถ้างานไม่เข้ามาไปแน่นะครับธรรมชาติจริงๆนี่พร้อมแล้วขึ้นรถแล้วครับทีนี้ครับขนขึ้นปิกอัพเลยทีมงาน
เขาหาแล้วบอกครับ ทีมงาน คุณภาพ
โอ้โหหน่อไม้
เต็มกระบะแล้วครับ
นี่
เต็มเข่งเงี้ยครับ
เต็มคันรถเลยครับ
โค้งคุณไปเลย เฮ้ยเขาบอกกลับรถวับ เต็มรถกระบะนะครับพี่น้อง
ไป ได้แล้วก็เดินทางกลับ นี่มุ่งหน้าสู่บ้าน โอ้หน่อไม้ จะทำยังไงไหวทีนี้ ผู้ชายมาหาให้ผู้หญิงทำนี่บุกโอ้ยลำใหญ่ๆต้นเบลเลอร์แล้วพี่น้องครับ
อีบุก พี่อีหลอก ลายตะพายกับต้นกล้วยเลย หน่อไม้เต็มกระบะแล้วครับ มือล้วนครับช่างตัด เป็นช่างตัดครับ ก็ทำลายล้าง
นี่พอมาถึงบ้านโอ้โห
คุณภาพ
ขนลงโยนลงจากท้ายพิกอัพเลยครับนี่ทีมงานโอ้โหน่าสนใจน่าสนใจ
งานคุณภาพ
ถ้างานไม่เข้าไปแน่นี่บุกลำใหญ่ๆอ้าวทีมงานแม่บ้านมาทำนะครับทีนี้ครับโอ้โหเยอะจริงๆโอ้โห
ไปกินลงไปเบิดพี่น้อง วิธี หาอยู่หากิน บ่ได้ไปหาเฮ็ดหัวก็ได้จังหน่อไม้คือเก่า
เป็นไงครับ หลังจากที่ดูแล้วก็น่าสนใจ แต่ต้องมาดูอีกทีนึงว่า เราจะมีงานด่วนหรือเปล่าเข้ามา ถ้าไม่ด่วนไปแน่ครับ เพราะ น่าสนุกดี ตามที่เขาหาตามแม่น้ำข้างๆแม่น้ำและกอไผ่เยอะแยะธรรมชาติ อย่างอุดมสมบูรณ์ครับเมืองจันทบุรี ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนิยม ชมทุ่งนะครับพี่น้องครับ ดูกันว่าเราจะได้ไปชมทุ่งชมป่าหรือเปล่า เดี๋ยวก็รอติดตามครับพี่น้องครับ ถ้างานไม่เข้าไม่มีงานด่วนมา ไปแล้วครับสวัสดีครับ